สวัสดีนะครับ นะฮะวันนี้เอาพระสมเด็จมาให้ชมนะฮะ นะฮะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นะครับ เนื้อเขาสวยนะครับ เผอิญมีมี มี หลวงปู่โต๊ะนะฮะพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับไม่รู้แท้หรือเปล่าเก๊หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เอามาแบ่งกันชมนะฮะนะครับ ไม่รู้นะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ นะฮะ นะครับ หลังนะฮะ นะครับเห็นเนื้อใกล้เคียงกันนะฮะ นะครับก็เลยเออ ลองมาดูซิทำไมเนื้อเนื้อหลวงปู่โต๊ะนะฮะ กับเนื้อสมเด็จองค์นี้ทำไมใกล้เคียงกันจัง นะครับ นะครับ นะฮะ ขออภัยนะครับดูไม่เป็นจริงๆเอาเอารูปมา มาให้ ให้แฟนพันธุ์แท้ ฟันธงนะครับเก๊ก็เก๊ นะฮะแต่ชอบไม่ไม่รู้นะฮะชอบชอบไหมชอบ นะครับไม่รู้แท้หรือเก๊นะครับ นะครับ นะครับ พิมพ์จัมโบ้หนึ่ง เนื้ออะไรเนี่ย เนื้อสมเด็จไหมครับ ดูไม่เป็นนะครับ หรือเขามีเกลื่อน <laughs> หรือเขามีเกลื่อนเต็ม เต็มตลาดเยอะนะครับแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับ แค่เอามาให้ชมนะครับ นะครับ หลวงปู่โตโอยถ้าเกิดแท้ขึ้นมาคนดีใจแย่เลยนี่นะ ใช่ไหมครับ <laughs> นะครับ นะฮะ ดูว่าเป็นนะครับเพิ่ง ได้มานะครับเพิ่งได้มา พวกพวกให้มาแบ่งปันกันมาส่อง นะครับ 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 เก๊แท้ไม่รู้นะแต่องค์นี้คิดว่าแท้นะครับ นะครับ สองห้า สองศูนย์ นะครับ แต่องค์นี้ <laughs> ไม่ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์หลวงปู่โต๊ะ นะครับ ไม่ชัดเลยนะครับ นะครับ เขาดูกันตรงไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตะกรุด นะฮะโดนหนีบลงไปแฟบ นะครับ นะครับไม่รู้นะครับ ว่า ใช่หรือไม่นะครับ นะครับ น้ำใจเพื่อนฝูงให้มาก็เก็บนะฮะ นะครับ สั้นๆนะครับ นะฮะผู้รู้ผู้รู้ช่วยหน่อย ฟันธงมาเลย นะครับ นะครับ เนื้อเหมือนสมเด็จนะฮะนี่ นะครับ นะฮะ แกล่ง นะครับ มีกระเทาะนิดหนึ่งตรงปลายเท้า นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใช่หรือไม่ไม่รู้นะครับ ดูเนื้อชัดๆหน่อยอีกรอบหนึ่งหน่อยดิ นะฮะ ดูนิ้วชัดๆหน่อยครับอ่ะ ช่วยดูหน่อยนะครับพี่ๆนะครับดูไม่เป็นนะครับ นะครับ นะฮะ ดูเนื้อเขา นะครับ หลังเขา นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับประมาณนี้นะครับ ตะกรุดอีกทีนึงดิ ชัดๆดิมันเป็นยังไงนะฮะตะกรุดประมาณนี้นะครับ นะครับเข่า นะฮะ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ ครับ มาเล่าให้ฟังวันนี้ ได้มา <laughs> ไปแอบเมียมา <laughs> นะครับ เอามาเล่นๆมาส่องเล่นๆนะครับ ชอบ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ